สวัสดีครับพี่น้องปองไปสุขุสุขคนนะครับเอาอยู่ประเทศไทยแล้วก็อยู่ต่างประเทศเนาะครับเนาะเอามื้อนี้พ้อกันอีกแล้วครับกับบ่าวเท้าครับ Hagna Channel ครับมื้อนี้จุหมูครับจุหมู
โอ้โหสร้างว่า
<laughs> มาเด้อพี่น้องเด้อจุหมูนำกัน บ่แม่นจุดิบได้พี่น้องแต่ว่าแจ่วบีอยู่ครับ โวนจุไส้หมู กำลังต้มครับพี่น้องทีมงานเก่าชุมชนสิงโตครับ
ชุมชนสิงโต
<laughs>
เมื่อนี้สิงโตกินอาหารสูงหน่อย
สิงโตกินอาหาร <laughs> กินอาหารสุก
ทิ้งตัวบ่ได้กินหยังมา
ผู้อิทธิพลไปใส่บ่
เอาเลยนี่ เอาเลยนี่
เอ้ามันเปื่อยแล้วบ่ท่าน
โย่
แม่นบ่ครับครู
เอาจัดไป
ลองเบิ่งจักตอนจักได
โอ้ย แซ่บๆคือเก่า
ยิงมึงยกตีนสูงแถวบ้านนี่
โอ้ย
หากินแต่แจ่วก็แซ่บพี่น้องเอ้ย
แก้วเพียหมูอยู่บ่
สุดๆเลย
เพียหมูอยู่บ่
ห้ำเต็มเลย
เพียบเป็ด
<laughs> เดี๋ยวจักมือซอยเป็ดพี่น้อง เอาอยู่บ่ซอยเป็ด
เอา
ห่วยแซ่บได้ซอยเป็ด
ทนเตอแล้วจะได้กิน
โอ้ยข้าวเดียว
เอาเดียว เบิด
อุ้ยมีแต่ตอนเป็นตาแซ่บ
ผมอำลำ
เอาตอนนี้นิดหน่อย
เอาใหญ่คำโอ
ไงเลยเนาะครับมันจังแบบว่า
อาจารย์ว่ามูตะคำเดียวเราจะได้หมวน
โอะมาแล้ว
มันเปื่อยหรอบ่
เอาไปกูโซ่ไป
ใส่บีบ่เจียว
ตะกี้อยู่ข้าว
บ่ได้ใส่ครับ
อยู่เทคโนไทยเนาะไปแดน
ฮะ
บ่ได้ใส่
โนนทัน
ห่วย
เออนนทัน
ไปหาแดนใส่หมูแล้วมาอย่าง
ใส่หมูแล้วมาอย่างนนทัน
อยู่ไสก็
โอ้ยมักแก้วหลายเนาะ
ขอนแก่น
อาจารย์นี่มาที่ไหน
เอาตอนนะครับสีชมพูดีกว่าผมว่า
ลาดมงคลต้องเคียง จุเด็กกับตองนาโรงพยาบาล
หน้าโรงพยาบาล
อยู่ไสขอนแก่น
ขอนแก่น
โอ้เจ้านี่ไปเบิดเนาะ <laughs> มองหากินหูจักเบิด
หากิน
หากิน ซอยประตูเหล็ก
พวนหูอีก
ตกไป
กดบกๆเลยพี่น้อง
มา
มันบ่คือดิบปานใดนะ
เดี๋ยววันนี้
ลองเบิ่งซะก่อนลองเบิ่งซะเอาจะคำมาดู
บ่ฮะ
เอา
บ่จงดิบไว้จุแน่ใส่หมูอะไรเนาะ
ไอ้พี่น้องปองไปเบิ่งจะคำดูเนี่ยเอาลองเบิ่งดูเนี่ย
ฮะ เอาขออนุญาตบาดคำเด้อพี่น้องเด้อ
ปาดคำ
เอาจักคำ โอ้ยกินยำเที่ยงอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
กินน้ำเพียงนี่ล่ะ เวลาราชการเข้ามาให้ ก็เอาอันนั้นใส่เขา
เอาบ่ได้กินเวลาราชการจักเทื่อได้หรอ เฮ็ดงานก็ให้กินข้าวเที่ยงเนี่ยเถอะเนาะ
เดี๋ยว
เมียไผน้อคือหนึ่งเขาบ่สุกบัดนี้เนาะ
เป็นยังไง
ผมเบาหยอกครับ
บ่
มันกระแดงมันหนาว
<laughs> หนาวบ่
ป่ะ
หมอพี่ล่ะ พี่เด็
โอ
ยังค้รับเห็นบักวีบ่
ย จุตับหมูครับ
ดีดีดีครับ
มันสิเย็นครับครู
ใส่ ดิบๆเนาะ
แซ่บแซ่บแซ่บมากเลย
คุณนะโอ้ย
เอาอีก เสียเจ้าไปแล้ว
ผมอำลำพี่น้อง
ลำ
ใช่เลย
ตับ
ใช่อยู่บ่
เชฟผู้เก่าอุ้ยคักคัก
โอ้ยเบิ่งตับ
ฮะ
คัก
กินสุกให้เขาเห็นแน่เมียก็ดีใจแล้วโอ้เราบ่ตายย้อน
เบิ่งตับ
บ่
มันยาก
<laughs> จักแล้ว
เราบ่ตายยังพญาแล้ว
ดิบบ่จังเนาะกินดิบมัน
ตายย้อนพยาน
กระเพาะเฮ็ดอัน
แม่นบ่กินกินได้กินดิบแล้วมากินอันสุกนี่กระเพาะมันปรับบ่ทันเด้
ว่ามันย้ายโต๊ะสนุกมันสูง เราตายย้อนเด็กมาสูบยาหุ้มโลไหล
อ้าวบ่
เป็นมะเร็งบ่
เอาตายเลยสิ
มุกกี้มุกกี้ มุก
คนบ่ได้สูบ
เอินผู้ฝนเนี่ยน่ะ
เป็นมะเร็งตาย
มันบ่ได้สูบเป็นมะเร็งตาย
ผู้ฝน
มานะ มากันจวดโลดครับพี่น้องมื้อนี้
วีนะ
เอามาเด้อครับเด้อกินน้ำกัน
มาแบบนี้ มาเบิดว่าได้ใส่หมูนี่
ไปกินของนอกแล้ว ฟังนี่นั่นยังไงน้ำจากสองขวดเนี่ยน้ำ
ทำหนัง
ไปน้ำโค้งนะเขากินนะกับน้ำแกง
เนี่ยมันไปเลย
บอก
เข้าเลย
กินก่อนกินก่อนครับ
เข้าเลย
ผมจะกินน้ำแล้วนั่งกินน้ำแล้ว
อีกคนเศร้านาที
อ๋อเยอะมากครับ
เบิดก็ล่างก็แห้งล่ะ พักได้จนเบิด
ล่างอีกล่างอีก
โอ้เขาท่าเหือนเลย
รถน้ำเลยรถน้ำเลยรถน้ำมั้ง
ใส่ เอาบ่
อุ้ย
เบิ่ง
นี่เลย
สวนน้ำมันก่อน เอานี่กระทะมันจะฮ้อนๆลองมึงก่อน
มาครับป๋า หมูนะครับหมู
ทุกเรื่องครับมันนี่
หมู
ทุก
ไม่นับถือศีลแปดวันนี้กินไม่ได้ นับถือพระถังซัมจั๋งก่อน
โอ้
ไปเลย
จวดที่กันไว้น้ำกันเลย
ฮะ
แซ่บแซ่บ
ไปเลย
แซ่บแซ่บ
พวกเราใส่อยู่บ่
แซ่บแซ่บเพื่อนโอ้โหอย่าพึ่งดอกอย่าพึ่งอย่าพึ่ง โอ้ย
ไหนชิมดูก่อนนะชิมลองชิม
อร่อยมากพี่กระเทียม
มาครับป๋า
ชิมก่อนชิมก่อนนักชิ้นสองชิ้น
กินกัน
ได้มาตังมาสัก 3,500
ผมมีเก้าคน
ดำ
มาผม
เอาส่วนน้ำดำเลย
ปล่อยคือเก่า ปล่อยคือเก่า
เขาบอก
จริงเอาเก้าอี้มาไหม
ข้าวตายเลย
มันสิเข้า
สองตัว สามตัว
ยืนก็ได้ครับยืนก็ได้
เอาผู้บนเนี่ย
มา
เอาครับ
โอ้ยนั่งไปนั่ง
เอามาให้ผู้ท้องน้ำด้วย
ไปนั่งไปนั่งคนไปนั่ง
นั่นแหละเดี๋ยวกินอิ่มแล้วกันแหละน้ำจักสองขวดกับน้ำแข็งเลย
ทำมีอยู่ทำมีอยู่
น้ำนั่นกันแหละ
ผมโคก
นะ
ทำมีแล้วต้องพก
มา พวกจะไปรูปแล้ว
ทำมีแล้วทำมีแล้ว
กินแล้วก็
ไม่ครับแข็งมีแล้ว พอจะครบไป
กินแล้วกันกินแล้วกันไม่ต้องเปล่า
คุณเป็นเซฟคือเอาครับมือ
ล่ม
ใส่เสื้อวันที่ไปแข่งรถ
ใส่เสื้ออันสิไปแข่งรถ
หนาวมันหนาวมันหนาว
บรรยากาศหนาวๆนะ
เสื้อเมียซื้อให้เนี่ยต้องใส่เลย เสื้อเมียซื้อให้ต้องใส่เลย
โอ้
ก็เห็นว่าจาก
เสื้อตัวนี้ราคาบ่มันรักถึกๆเด้
ไปสะก่อนไปสะก่อน
ลักสิบ
รักสิบ
<laughs> ลักสิบ ตาไหน
เมียซื้อให้ต้องใส่เด้เสื้อเมียเด้
แพม เอาเก้าอี้ให้คุณหน่อยลูกสองตัว
เอาเจ้าเป็นเชฟเด้อมื้อนี้เด้อ
สองตัวลูก
ฮะ
เจ้าเป็นเชฟ
แซ่บบ่
แซ่บแซ่บ
แซ่บหรือบ่แซ่บ
แซ่บหลาย
เดี๋ยว
อู
ไปว่ากินแนวนี้สิบ่ใครกลัว สิบ่ใครกินสิงโตเจ้าว่า
โอ้จน
มันเป็นไดแล้ว
สิงโตเจ้ามันล้านวิวเว้ยเขาบ่มักเว้ย ด่าแม่ข่อยกับมันนั่น
จอดตับอยู่
เนี่ย
ขมอำลำคือกันเนาะ ขมอำลำคือกัน
ให้ครูทำดี
ฝีมือข้างหลายกินคำใหญ่ๆก่อน บ่ได้เฮ็ดซอยเขาแต่กินคำใหญ่ เฮ็ดคือเก่า
นั่งทางใดล่ะ
เฮ็ดแล้ว
เย็นเด้อ
สดอยู่บ่นี่ สดอยู่บ่นี่มื้อนี้ บ่ขมบ่ขม
บ่ไว้ดิบๆเนาะ
บ่ขม ตามนี่บ่ โอ้ย
เขาบอกเนาะ โอ้ยอยากจูบบ่
จุใส่มันหมดแล้วเลย
จะนอนเพื่อนผู้ตองแล้วเหมือนหย่อโคกหย่อเขียงเอาหย่อเขียง
มันยากกิน
ใส่อันเพียมันนั่น โอ้ยเมื่อ มีภารกิจเว้ย
นั่นแหละเคยบอกแล้วว่าเมียให้เอาผู้เดียวให้เอาผู้เดียว
โปมจะกินบ่ได้
ลูกจังเอาหลายๆคน
ไปนำ
กินก็บ่ได้
หลายหลังต้องไปแวะตอนนั้นตั้งที่มัน
นะครับคุณ
เนื้อมันนะ กล่อมใหญ่เฮ็ดบ่โดนยามมันชิ้นโตแห้ง
พี่น้อง
ชิ้นโตมีมันอยากกิน เฮ็ดจมโปมอยู่
สิงโตแนมหนากันอยู่
กินผู้เดียวเว้ย
เอาจะลาบเลือกไอ้เบิดสองถ้วยเราเพิ่นตักมาน่ะเพิ่นมา อันวางแผนเพิ่นวางแผนไป
โอ้
ถามให้ได้แฟนครับ
โอ้ย
ต้องดี
กันนาย FC
สิ
ป้อนครูตอง
พัว
แต่อันซ่อมเลยซ่อมไหมคน
พัวผู้ตอง
ซ่อมซ่อมซ่อม
ผู้ตองมาจาก
ตักมาสดจากถ้วยนะ
นี่เด้ไปยังไง
นำลงนำลง
เย็นเนาะพี่ลง
โอ้จะต้มแนวเลยว่าน้ำต้มก็สดแซ่บขนาดเว้ย
นัวครับเจ้
อาจารย์จ้าวเราแท้ต้นหลายนะเครื่องสอบ
โอ้ คักอยู่เพิ่นได้ใส่ผงชูรสนี่
ว่าเวลาอิงมึงน่ะ
เครื่องซ่องลงหมอไปเครื่องซ่องสองถ้วยเนี่ย
โอ้
บ้าเรายังก็เอาอยู่บางไงน่ะอู้บ่บาปไปหลาย บางไงน่ะ
แม่นบ่
อันยังก็เอาอยู่หุ่นว้ายบ้าเลยนี่
แม่นแล้วมันซ่องใหญ่เนาะ
โมเมนต์อันนี้ซื้อไหม
อันนี้ซ่องใหม่บ่ ว่าไปหลายเจ้า
แต่เดียวอยู่
โอ้ย
นะคะลงอาหาร ผู้ใหญ่นะตำหงเด้อเราป่ะ
เออเปลืองชูรส
ชื่อได้อันชื่อไอ้บอกฮวงแล้วป่ะ เราบ่เอาสั่นเขาจะว่าจะย้ำหลายป่ะ
อิงกระบวงอยู่
บ่แม่นครับ รถนี่จะ นี่เบื้องหน้านี่
ก็ต้องมากินข้างเจ้ามันยังแซ่บ
เรียกว่าอิ่มครับผู้
ยังแซ่บ
คือว่ายังคือว่าจังเสีย
เออ
ใกล้ข่อยบ่มันดีบ่เรื่องใด
เออกินใกล้เจ้านะ
นะ
มีผู้เฮ็ดสู่กิน
เอา โอ้อยากได้ไก่เขียงมาได้แท้เอ้า
เออ
ตอนไก่เขียงนี่
นั่นล่ะ
นั่งไปนั่งโอ้ยอยากจะไปลูกเนาะ
โอ้ย
เอาดีมาก
นะพี่น้องเอ้ยหมูก็ได้ จุคือโอโอคือเก่าบ่ได้จุก็ได้
ดีฮะดิเอ้าไอ้เจ้า
แล้ว เป็นนา
ฮะ
เป็นนาที่ไหนเดี๋ยวย้ำเอียนก่อนบึ้งเอียนก่อน
เอียนเอียน
ยังบ่เหรอ
เอียนจะสองโลเนาะ
โอ้ยอยากได้เอียนเนี่ยอยากได้เอียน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 
ถามก่อน
พอเที่ยวใบสมม่วงมากกันเอียนน่ะนะ
เดี๋ยวหาคำตอบ
เจ้าหูอยู่บ่เจ้าเคยป่ะต้มเอียนใส่ใบสมม่วงเคยป่ะ
ใบม่วงบ้านเฮาล่ะเออ
ต้ม
ผมสมม่วง
หึ
สมใบสมม่วง
บ่
เดี๋ยวนะเมื่อแมลงมาถามหาก่อน
เป็นแซ่บอยู่บ่
ตัวถามพอได้เรา
แซ่บ
น้ำซุปมันได้พันบ่
ผ่านผ่าน
ฮะ
ผ่าน
จะ2 โลเนาะ
ผ่านคักเลย
เออ
2 โลหรือโลนึง
สองโลสองโลที่อิ่ม
ยังเอียนบ่ เออมาโลด
ผมเคยแต่เขาห่อยังเนาะต้มเปียกบ่
ต้มเป็ดสู้กิน
ต้มเป็ด
ต้มพี่ก็ซื้อดิ
ผมเทเราขาวขวดหน่อยลง <laughs> มันดูจูดจูดจูด
โอ้
ฮัลโหลป่ะ
คักคือเก่า
เออเพื่อนอยู่บ้านเฮาตอนนี้ผู้ใดหาเอียนอยู่ เอียน
โอ้บ่เว้าบ่โทษจวดจาดเลยตัวเดียวน่ะ
ฮะ
จวดอีกมา บอกปุ๊บจวดปั๊บเลย
บ่
ของแท้แล้ว
โอ้ย
ยังมีอยู่บ่
เอาสอนมาในพี่
เจ้าคือสิให้ข่อยตอนใหญ่แท้
เอาเอาไว้คนนี้น้อง
เนี่ย โอ้ย
เนี่ย
แม่นๆบ่เอาก็เอาซั่น
ตับด้วยนั่น โย่
ขออนุญาตบาดคำเด้อพี่น้องเด้อ
ห่อเดียวห่อเดียวครับหลายปากนะ
เป่านี่เลย
เดี๋ยวอย่าปากอย่าปากอย่าปากเดียวได้มาแล้ว
แม่นบ่
ไปไหน
เอาไปตลาดปลาบ่
คือเก่า
จะไปละเงื่อนเล่าบ่ไปเบิ่งเงื่อนเล่าบ่แล้ว
ฮ้อนคือเก่า กินข้าวเที่ยง
อ่ะเดี๋ยวจะไปเบิ่งก่อนเถื่อมัน
จุ่มกันกินข้าวเที่ยงครับ แซ่บๆคือเก่า
บ่อนฝ่าดอกหมดอื่นมาเพิ่มบ่ล่ะ อืม
เออ
อืม
เป็นไงพี่
ครับครับจักโล2 โลนะครับ
เอาทำได้ปะ
สดเลย
อืมนั่นละทำนี่นะ
เฮ้ยอยู่บ่
กินข้าวเที่ยง
หยาดบวงไปอีกแล้ว
ละ
ยังไงบางอย่างไม่ใส่เจ้าเลย
เออ ยังแต่เมียแหล้ว
แค่นี้หรอบ่กินข้าวเที่ยง
ไงดี โอ้
ลองเพลงแล้วว่าอยู่ไหน
คิดกระบวนอะไรบ้าง
หืม
ตอนนี้นักมองเห็นสอนเลย
ฮะ
กระจองมันนี่ไหมสอนไม่กระจอง
ฮัลโหล
จอง
เออ
เป็นได ว่าคือไอ้คักแท้ฮะ
ตาย
สมัครบ่
สมัคร
สมัคร บ่เป็นหยังเจ้าของปรุงเองอยู่เนาะ
ต้องไปลาดเบิ่งเอาเราไปขายตลาดปลาไปลาดมื้อเช้า
เป็นได
โอ้สกัวของแท้เลย
ของแท้เลย
บอกแล้วว่าจะให้ค่อยปรุง
คืออาคือ
นัวครับ
โอ้ย โอ้ยแต่สั่งเด้อ
มันห่อนนี่ก็สิได้แนวนั้น
มันต้องบวงไงเนี่ยเนาะ
ห่อน
ไม่ต้มกบก็ไม่เท่าไม่เท่ามาคุเปียกจะกินแน่ตอนมันแล้วเออกินแต่น้ำหลายมาสั่น
รถน้ำเนาะ
แต่น้ำแล้วเองเนี่ยเสียบเนาะ
บ่มีพ่อเฒ่าด้วยเหรอ
บ่มี
ยากบวงแล้วคันกับพ่อเฒ่า
ญาติบวง พ่อเฒ่าบ่มีแต่แม่เฒ่าจมให้
อืม
กินแต่ตอนกบแล้วกินแต่น้ำหลายแล้วว่ะ
มีผู้อัน
ข่อยก็บ่กินนี่กันนี่กบข่อยก็กินน้ำแล้วว่ะ
หนาดบวง เอามึงดูแซ่บดีอยู่บ่
หอนเด้อ
เจ้าลงยิ้มแล้ว
หอนบ่ได้แต่ไฟลงโค้งแล้วบ่แห้ง <laughs> ตอนเละ
ตอนแล้ว
อืม
ตอนกาวไปอยู่ ยังซอยเองบ่บัด
โอ้ยโอ้ยตัว
บ่ทันใจ
ช่วยปะ
อืม โพูนโว้ยข้อยก็ฝีมือปานนั้นตัว
อันนี้ก็แม่นบ่เนี่ย
จักฟัง
โพูน โอ้ย
เอ้ยโอ้บ่วางสอนเลย
โอ้มีดเจ้าคือเขาอะ
ให้ข่อยกินน้ำแน่ไอ้ตัวคนสวยหลายคนมันสดอยู่
<laughs>
แล้วกินข้าว เนี่ยกินข้าวกินข้าวกินข้าวกูกินข้าว
อืม
บ่
แต่ฮู้บ่เป็นหยังเขาจะคือกันมากินข้าวฮู้บ่
เออเป็นหยัง
ถ้าได้ยินแต่ว่าคำว่าข้าวนี่ก็มีแห้งเลยฮู้อยู่บ่
โอ้ยตะนายดิ
อืม
แต่ฮู้อยู่บ่
มา
<laughs>
ก็จะจังว่าเอิ้นว่านี่แหละครับว่าคนเรารักกันชอบต้องรักกันนี่ต้องกินข้าวเขาจะมาเขาก็เอิ้นว่าข้าวเขาว่าข้าวเขาว่า
อืม
ไอ้อินเตอร์เซียก็มีแห้งเลยเด้อข้าวนี่ฮู้บ่
โอ้
เขาหน่อยเขาร้าย
ข้าวน้อยข้าวหลายก็มีแห้งแล้วน่ะ
ข้าวโพด
เขาโพดก็ยังเขาอยู่ก็ยังแก่ไปดิ
<laughs>
ข้าวโพด
โอ้เขาโพดยังดีอยู่
โอ้ย
เอาแอนนะให้มาข้าวมันโอ้ยโอ้ยนี่นี่ว่านี่ว่า
<laughs> มันจะเป็นนิทานบ่ดิ
ข้าวอะไรไม่พอดีเลยข้าวโพด
อืมข้าวโพด
อ๋อวิจัยอยู่
เอา
วิจัยจอง
แม่นตัวละ
เว้าไปนะเจ้า
ฮะ
เว้าไปนะเจ้านี่
เอา
ว่างจองแน่มัน
เข้าอะไร
เว้าด้วยหัวม่วนกันพี่น้องเอ้ย อืม บ่ได้หัวนำเราเลย <laughs>
อย่างนี้ตัวซีกับไม่แห้งอะเด้คุณเราคนเนียงความได้เห็นบ่
เนี่ย
มันโจกมาแล้วหูมาโจกโจกคนมาโจกใส่ข้ามาโจกเด้
อืม
เนียงเนียงเนียงเห็นบ่เนียงเนียงบนปั่นเด้คนเบิร์ว่าปั่นเด้
อืม อืม
เนียงเห็นบ่
ก็มีแห้งแล้ว
เนียงกับมีแห้งเลยเด้เนียงนี่นะเขามาเข่าเขามาเด็ดเขามาเข่าเด้เนียงกับมีแห้งเลย
สมบ่ได้หน่อยมันเล่นเนาะก็เอามาเนียงเล่น
ด้วย
เออเจ้า
ไปขยายคำอยู่นะ
เขาไม่เนียง
เอาแม่นตัวละเนื้อเฮามาน่ะ
ทำไมอะไรครับ
แม่น
2 โลบ่เบิดอันนี้2 โลเบิด เป็นว่าเสียบต่าง
มันต่างกัน
ว่ามันแน่นกว่ากันบ่
กัน ฮะ
เนี่ยมันเฮ็ดไม่เฮ็ดอิ่มเร็ว
จักโลน
2
อาจารย์
สองบ่โอ้
เออ
ไปมาขออีกดูแล้วยังมาขอ
เสียบตัวนี้
แซ่บอยู่แซ่บอยู่แซ่บแซ่บคือเก่า
มันก็บ่ปรุง
โอ้โห
บางคนเฮ็ดกับข้าวเนาะ
มันก็บ่ปรุงนะ
บางคนเฮ็ดข้าวเด้
อ้าว
แต่ว่า
เดียวเบิด
มันก็ข้าวเดียวเบิด
ข้าวเดียวเบิด
<laughs>
มันยังข่อยได้มันบ่จังนี่
โอ้แซ่บแซ่บเจ้าเป็นเสียบเฮ็ดแซ่บอยู่
ฮะ
เอาสิเฮ็ดข้าวเนี่ย
ข้อย
อ้าวมันเกี่ยวต่างกันตัวนี้
เฮ็ดข้าว
ข้อยบ่ได้ว่าเจ้าก็แซ่บคือเก่าหั่นล่ะ
เกี่ยวกับ ข้าวกินเขาเลยดิ
ข้อยสินั่งเบิ่งในทะรุ่นบัดนี้
เออก็ให้เจ้าเป็นเชฟเนาะ
บ่ได้กินหรอก
ซื้อมาก็ให้เจ้าเป็นเชฟ เริ่มลมหนาวมาอีกแล้วเว้ย
คุณไหนไม่ได้ผ่านอยู่บ่น้ำซุปเฮา
เริ่มสิเป็นหวัดอีกเลย ผ่านผ่านน้ำซุปผ่านโอเคเลย
น้ำซุปผ่านอยู่บ่
ผ่าน
น้ำซุปรสดีเลยนี่ได้รสดีเลย
โอ้ย
ฮะ
โอ้ดีเมีย
สดแต่น้ำอีหลีเนาะเจ้า เฮ้ย
ข้างล่างแห้งคนเลย ตัวดีมันอยู่ข้างล่าง
กินรสดีออกเลยได้บริตัวเดียว
แม่นบ่
มันเธอได้ยำรสดีแจ๊กแจ๊กแจ๊ก
อันนี้มาเคาะดูเราเอาดาบ
บ่มันก็แซ่บอยู่แซ่บแซ่บแซ่บ
จี้ จี้มันจี้นี่บ่แม่ได้เจ้าของเศรษฐีเมืองเขมราชนี่ไม่กินจี้มันจี้น้ำข่อยแล้วจนบอกเมียเราเลยว่า
คุณต้องดีครับ
เท่าเมื่อหอนเฮือนแล้วจะซื้อรถดีไปครัวเลยเด้อเราว่ะ
ใช่ โอ้ยกูต้อง
อืม
เอาอีหลีบ่ได้ตัวเดียว
ดีคุณ
บ่
อะไรวะ
เวียงเมา
เศรษฐีในเขมราชนี่ไปกินน้ำข่อยมันจี้ไผเสียบคือเสียบ
เมาโคกแล้วเมาโคกแล้ว เมาโคกแล้ว
แล้วใส่ยังเนี่ยมาสั่นแล้วว่ะ
เนี่ยอะไรเนี่ย
เจ้าท่ารถดีบ่
เมียคือจี้ให้แต่เกลือเลยเข้มแล้วว่ะจะเอาหยังใส่อ้ายว่าสั่น
เฮ็ดแล้วเฮ็ดแล้ว
ห่วยเป็นไดวะนี่
อันนี้มันเสียบใส่แล้วตัวนึง
เล่าสุดหล่นอีหลีเนาะ
น้ำซุปคล้ายดี
ผลงาน
นายคู่ฝนเนี่ยแล้วพูดแล้วมากินเฮาเนี่ยมันเนี้ยมานั่งกินเฮาเนี่ยมันเห็นบ่
<laughs> อืมว่าคันสุกสุกคันสุกเรามากิน
แซ่บแล้วป่ะ
คันบ่สุกเราบ่กิน อืม
กินเนื้อมันก็กิน
น้ำข้าวในจังหวัด
เดี๋ยวสิซอยให้
เอาคือมีน้ำแข็ง
มันตรงไหนตรงไหนตอน
จงไว้ให้เราตอนหนึ่ง
แก้วมันมีแก้วพลาสติกน่ะ
ทางไอ้ตัวทางไอ้ตัว
ว่างมาละว่างมากินมากินมา
เอามาจ้ะ แก้วพลาสติกมันจะมีอยู่นั่นน่ะ
ก็ยังกันอาจารย์รถในร่องพ่วงอัน
เนี่ย
พ่วงฮะ
ไม่ใช่
อยู่ใช่ล่ะ
แล้วก็ซุ่มมีโพวิไลเต็มอยู่
ฮะ
ซุ่มโพวิไลสร้างยนต์โพสสอง
อยู่ใส่ลงโค้งใส่
นู่นนี่ใกล้ๆนี่
ลงโพง
จักรถใหญ่จอดอยู่ทางผีจอดอยู่อันนั้นอยู่แถวลักหัว
บอก
ซุ่มโพวิไลเต็มอยู่
ชนกันไปแล้ว
โอ้กันหน่อยจริง
ส่วนนี้บ่อาจารย์
ทางมัน ทางมันเขาอยู่
เจ้าแล้ว
มันไผถู
โอ้โหนำเด้อตัวนั้น
ดูมากกับว่าไป
เฮาก็อยู่ในวิไลเนาะ
น่าจะบุคคลภายนอก แต่บุคคลคนนี้ไม่ได้ผู้บอกแล้ว ดังแล้วโทรศัพท์ไป
นักเขาอยู่
อืมไปแม่ติ
แต่แม่โดนนะเขาคุณเขาอิ่มครับเปล่าครับ
อืมเฝ้าเรียนค่าคำเขาโลด
เรียน เป็นทีรถจำนวนมาเปล่าหลาย
โมเมนต์อะไร
แต่นายเนาะเจ้า ได้ไปนอนอยู่ไกลลาดจังมื้อล่ะรถเจ้า
ส้นตายเขาขอจากหมื่นหนึ่งเนาะ สุดท้ายกันแล้วไม่ได้พูดจากหมื่นหมื่นหาเมื่อไหร่บ้างเนาะ
ได้เลย
ไม่เนาะหมื่น
คันนี้คันก็ยอมไม่เฮา
อืม
หมอยอมเจ้าก็เสียคือเก่าจังไดก็เสียคือเก่าเสียสอบรถเด้
แม่นแล้ว
คิดอยู่แล้ว ขอซะก่อนนะผมเฮ็ดพูดเอง
ของง่วง
สดแต่น้ำอีตัวเดียวนี่ไหม
เอางอมาเฮ็ดพูดนะ
ว่ามันแสบดีเด้ คอยปรุงโดยเฉพาะได้หูบ่เนี่ย
อืม
คันในสดน้ำมันมีแห้งขึ้นยังไงเด้
บ่
อันไหนคือกันคันมันมีน้ำแน่น่ะมีแห้งโดดเด้
โอ้ย
เอาอีกแล้ว
เอาอีหลี
อะไรกันบ้างจะเข้า
ตอนไหนเว้ย
มาขยายพรเหมือนกัน
คันมีน้ำเลยมือเลย แห้งโดดเด้โดดเด้
แม่นบ่
ฮะ
เราไปเนาะเจ้า
เอ้าแฟนตัว
ว่าบ่ฝืนเนาะ
อันนั้นกินเบิดเลย
เอาพี่น้องมื้อนี้เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนเนาะครับเนาะเอามื้อหน้าจังมา
เอาเขียว
เห็นว่าได้กินข้าวยัง
กินข้าวนำกันเนาะครับเนาะกินข้าวเที่ยงนะครับกับบ่าวเฒ่า Hagna Channel นะครับมื้อหน้าสิจุนะครับพี่น้องก็ขอบคุณหลายๆเนาะพี่น้องเนาะที่ติดตามรับชมนะครับเอามื้อนี้ก็ขอบคุณหลายๆนะครับขอบคุณครับ
ลูกเย็นดิบ